สวัสดีค่ะเภสัชตู่ค่ะ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจที่ว่าเอาสบู่เบนเนตมาฝานเป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็ผสมกับน้ำเกลือทำให้ผิวสาขาวใสจริงหรอ โดยตัวสบู่เบนเนตเองนะคะ ก็จะมีสารพวกไว้ชำระล้างใช่ไหม แล้วก็จะมีสารพวกผลัดเซลล์ผิว ซึ่งทำให้ผิวอะขาวใสอยู่แล้ว การที่เรามาฝานเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็คือมันจะทำให้สบู่เบนเนตเนี่ยหมดช้าลงเป็นการประหยัดนั่นเอง เอ๊ะแล้วผสมน้ำเปล่าไม่ได้หรอ จะบอกว่าการที่ผสมน้ำเปล่าใช่ไหม มันจะทำให้สบู่เบนเนตอะเป็นไข ดังนั้นเราก็เลยต้องเอาน้ำเกลือมาผสมนั่นเอง ดังนั้นการที่ใช้สบู่เบนเนตเป็นก้อนกับสบู่เบนเนตผสมน้ำเกลือ ก็ให้ผลลัพธ์ผิวขาวกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยไม่ต่างกันค่ะ และแนะนำว่าถ้าสมมติมีใครอะทำสบู่เบนเนตผสมน้ำเกลือขายเราอะก็ไม่ควรไปซื้อ เพราะว่าอาจจะปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียได้ แต่ว่าเธอถ้าทำเองอยากทำก็ทำได้ เพราะว่าเราทำแค่แบบครึ่งก้อนอย่างเงี้ยมันก็ใช้หมดทันทีแบบไม่นานค่ะ